สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีของมารีวิวนะครับผม นี่เลยครับผม ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นพัดลมนะครับ พัดลมที่เขาใช้ในงานช่างเป็นพัดลมแบตเตอรี่ครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อมา เดี๋ยวมาดูกันว่า ข้างในกล่องมันมีอะไรกันบ้างนะครับ แกะพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อนนะครับ ข้างในไม่มีกล่องใส่มาให้เลยนะครับ แกะเอามาเจอสภาพนี้เลย ก็จะมี อันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ อ๋อ แล้วนี่ก็เป็นแบตเตอรี่ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ผมสั่งพิเศษมาเป็นตัว ยี่สิบ ก้อนเลยนะครับ ของเทนซู ยี่ห้อเทนซู เป็นพัดลมยี่ห้อเทนซูนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นตัวพัดลมครับ นี่ แล้วก็มี มีสายชาร์จ ข้างในหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรครับผม กล่องก็ไม่มีให้นะครับ มีแค่กล่องกลาง มีไอเนี่ยน่าจะเป็นหูหิ้วครับ แล้วก็มีเครื่องชาร์จ มาแกะกันดูเลยครับ นี่โอ้โห เป็นยี่ห้อเทนซูนะครับ ยี่ห้อเทนซู ขนาด ขนาดก็ถือว่าใหญ่ เป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้เขาว่าเป็น เป็นพัดลม สิบสอง นิ้ว ใหญ่เลยหมุนได้ ตัวนี้หมุนได้ครับ มีไฟ มีไฟข้าง มีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็แบตที่ผมสั่งมา ผมเลือกเอาก้อนที่ใหญ่สุดเลยนะครับ ก็มีก็คือยี่ตัว ยี่สิบ ก้อน เพื่อที่จะใช้เวลานานๆ ตัวนี้ผมจะใช้เวลาไปซ่อมงาน หรือไปแคมปิ้งครับ จะไปใช้งานประมาณนี้ ส่วนหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม เป็นสีเขียว เป็นสีเขียว ตัดดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า สวิตช์เปิดปิด แล้วก็เป็นตัวควบคุม ความเร็วของพัดลมนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อใช้งานลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไง ลมจะแรงไหม โอเคครับ อ่า ผมจะใส่แบตเข้าไปเลยนะครับ ใส่แบตก็คือใส่เข้าไปข้างในเลย ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีไฟหรือเปล่า ก็ใส่เข้าไปเลยครับ โอเค อ่า ลองเปิดดูหน่อยครับ เอา อันนี้ติดแล้วนะครับ อันนี้เปิดมานิดเดียวเองนะครับผม โอ้ ลมแรงเลย ผมจะเร่งสุดให้ดูนะครับ ลมแรงใช้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้ลมแรงใช้ได้ แต่ว่าเสียงก็ค่อนข้างที่จะ เสียงดังอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะเสียงดังอยู่ แล้วไฟเปิดยังไง ไฟ ไฟ ไฟเปิด อ๋อ นี่จะมีสวิตช์อยู่ ด้านข้างนะครับ น่าจะเป็นสวิตช์ไฟครับ ลองเปิดลองดูครับ โอเค ปิดเปิดไฟตรงนี้ครับ แล้วก็จะเป็นหูจับตรงนี้ น้ำหนักก็ ไม่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับผม ก็ถือว่า น้ำหนักก็โอเคอยู่ครับ อ่า ให้ดูกระดาษ โอ้ ลมแรงอยู่นะครับ อันนี้เปิดนิดเดียวครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ตัวนี้ผมได้มาตัว เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ต่างหาก แบตเตอรี่น่าจะประมาณ สี่ถึงห้าร้อย นี่แหละครับ เพราะว่าผมเลือกใช้แบตเตอรี่ที่มันก้อน ค่อนข้างที่จะก้อนใหญ่ แล้วก็ แบตเตอรี่มันอะ อุปกรณ์ของผมใช้อะมันจะเป็นขั้วแบตแบบนี้นะครับ พวกเครื่องสว่าน พวกหินเจีย พวกนี้ผมก็ใช้ของยี่ห้อนินกันเทนซูเหมือนกัน ผมก็เลย ซื้อมาเพื่อรองรับพวกสว่าน พวกหินเจีย ของผมด้วย ก็เลยเลือกเอาก้อนใหญ่ๆเลยครับ โอเคครับ ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับผม ถ้าใครสนใจยังไงก็ลองไปสั่งซื้อมาใช้งานดูครับผม และเอามาใช้ในงานช่าง หรือเอาไปแคมปิ้งก็ได้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ